สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับคลิปแฉหนุ่มตื้บคู่กรณีจนสลบและเตะหัวซ้ำก่อนโร่มอบตัวอ้างฉุนถูกแย่งแฟนครับ เมื่อเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ แปด มกราคม สองห้าห้าเก้า พันตำรวจเอกอรรถพล อนุสิทธิ์ผู้กำกับการสภ.สำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยว่าจากกรณีที่นายอภิชาติกวิน อายุ ยี่สิบเก้า ปีพนักงาน คิว ซี ของบริษัท เอส วาย เค ตั้งอยู่ซอยร่วมพัฒนา สอง ตำบลสำโรงกลาง อำเภอพระประแดง ถูกชายฉกรรจ์สองคนรุมทำร้ายจนสลบก่อนจะเตะและกระทืบซ้ำหลายครั้งต่อหน้าพนักงานของโรงงานเดียวกัน ที่พยายามจะเข้าไปห้ามแต่ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุข่มขู่ว่ามีปืน ห้ามทุกคนเข้ามายุ่งเด็ดขาดนะครับ พันตำรวจเอกอรรถพลกล่าวว่าหลังก่อเหตุเมื่อกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ขับรถยนต์หนีไปอย่างใจเย็นจากนั้นพนักงานได้เข้าไปช่วยกันปฐมพยาบาล แต่นายอภิชาติสลบไม่รู้สึกตัวจึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าที่ตำรวจให้ประสานเจ้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยล่าสุดได้รับรายงานว่าอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อาการสาหัส จากการสอบถามพนักงานส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยข้อมูลเพราะเกรงกลัวว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างตัวเป็นลูกน้องผู้มีอิทธิพล รวมถึงขู่ว่ามีอาวุธปืนแต่ก็อยาก ให้ตำรวจติดตามคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้เพราะหลักฐานค่อนข้างชัดเจน และในซอยที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดหลายตัวเกือบตลอดซอย คนที่คนร้ายขับรถผ่านจึงมีการนำคลิปเหตุการณ์ทำร้ายมาแชร์ใน ในโลกโซเชียลออนไลน์กันนะครับ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นายเอกภพ วัฒนก้านตรงอายุ สามสิบเอ็ด ปีเมื่อทราบข่าว มีการเริ่มแชร์กันในโซเชียลจึงได้เดินทางเข้ามอบตัวตำรวจสภ.สำโรงใต้ โดยนายเอกภพอ้างว่าที่ลงมือกระทืบผู้บาดเจ็บแบบไม่ยั้งก็เพราะบันดาลโทสะ ที่ผู้บาดเจ็บเข้ามาพัวพันชวนชู้สาวกับแฟนสาวของตนที่ทำงาน ที่เดียวกับผู้บาดเจ็บ ทั้งที่เคยตกลงกันว่าจะเลิกการกระทำ นายเอกภพกล่าวว่ากระทั่งก่อนเกิดเหตุตนมาแอบซุ่มดูผู้บาดเจ็บพบว่ายังคบอยู่กับแฟนของตนจึงเดินเข้าไปทำท่า ไปท้าชกนะครับแบบลูกชายตัวต่อตัวแต่ผู้บาดเจ็บพลาดท่า โดนตนต่อยลงไปกองกับพื้น ด้วยความโมโหตนจึงกระทืบต่อแบบ ลูกติดพังส่วนเรื่องพยานบอกว่าตนขู่เรื่องปืนนั้น ตนขอปฏิเสธนอกจากนี้ยังสอบถามว่าเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุเข้ามอบตัวเป็นใครและจะเข้าด้วยหรือไม่ผู้ต้องหาอ้างว่าไม่รู้จักซึ่งอย่างไรก็ตามทางเจ้าที่ได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นส่วนผู้บาดเจ็บนั้นล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ นี่นะครับคลิปเหตุการณ์ ที่หนุ่มนั้นเตะเข้าที่หัวของผู้บาดเจ็บนะครับ นี่นะครับ เหตุการณ์ เกิด เตะซ้ำไปอีกแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์อ่า อือหือเป็นไงครับเตะเข้าไปแล้วครับ
ช่วยกันหน่อยเลย เอ้ย เขาต้องหลายคนทำไมไม่จับออกแล้ว